ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຕອນນີ້ເຮົາເດີນທາງມາເນາະ ເກືອບເຄິ່ງຊົ່ວໂມງແລ້ວເນາະ ຕາມຖະໜົນສຸຂຸມວິດເນາະ ຊິມຸ່ງໜ້າໄປລາຊະດຳລິພຸ້ນແຫຼະ ຍັງບໍ່ຮອດໃສຈັກເທື່ອ ເຈີລົດຕິດໄຟດອກໄຟແດງເນາະ ໄດ້ທຳໃຈຢູ່ເລື້ອຍໆແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ ປະຕິເສດບໍ່ໄດ້ ໄລຍະນີ້ນະເນາະ. ນີ້ກໍເປັນວັນຈັນ ແລ້ວຝົນກໍຕົກແດ່ ຄັນຝົນຕົກນີ້ລົດນີ້ແຮ່ງຕິດໜັກໂລດ ເປັນຫຍັງ. ສະຖານີໄຟຟ້າພ້ອມພົງແລ້ວເນາະ ສຸຂຸມວິດ 24 ຊອຍ 24 ນະ ຖືວ່າແຖວນີ້ຫັ້ນ ຖືວ່າແຖວສູນການຄ້າໃຫຍ່ແຫຼະ ຖືສູນຄ້າສາກົນແບບໃໝ່ໆ ຍິ່ງໃຫຍ່ແຫຼະ The Equator ກັບ The Imperial ເຂົາເຈົ້າກໍ ມັນພາສາອັງກິດເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກກໍ The Imperial The <laughs> ມີສວນສາທາລະນະຢູ່ນີ້ ສາມາດມານັ່ງຫຼິ້ນນັ່ງຕາກອາກາດໄດ້ຢູ່ນີ້ນະ ເພາະວ່າມັນເປັນໃນເມືອງເນາະ. ຢູ່ຊ້າຍມືນີ້ລະແມ່ນກໍມີເດີອີກ ອັນນີ້ນະ ຍັງບໍ່ແລ້ວ ກຳລັງສ້າງ. ອັນນີ້ກໍເດີຄ້າຍໆ ຊື່ຄ້າຍໆກັນ ແມ່ນກຸ່ມດຽວເຂົາເຈົ້ານະ ແຟມິລີດຽວ ຊື່ກໍຈະຄ້າຍໆກັນ. ອັນນີ້ຊິແມ່ນເດີຫຍັງເດີ ອ່ານບໍ່ຖືກຈັກເທື່ອ. The M Sapphire The M Sapphire ບອກ M Sapphire ອັນນ່າ ມັນມີ The Equator The Imperial ແລ້ວກໍ The ອັນນີ້ເຮັດໃໝ່ The M Sapphire ອັນນ່າ ເລື່ອງລາວແນວນັ້ນ ພາສາອັງກິດ ເວົ້າບໍ່ຖືກກະຊ່າງ. ຊ້າຍມືນີ້ເບິ່ງເອົາທ່ານຜູ້ຊົມ. ອີກ 2 ປີພຸ້ນລະຄ່ອຍຊິແລ້ວນີ້. ຄ່ອຍມັນໃຫຍ່ ຍິ່ງໃຫຍ່ຫຼາຍເນາະ ທັງຫ້າງທັງຕຶກບັກສູງໆ ໂຮງແຮມບັກສູງໆ ມີໄອເກຍພຸ້ນໃດ໋ ໄອເກຍກໍຊິມາເຮັດຢູ່ນີ້ ເອັມສະຟາຍ ໄອເກຍສຸຂຸມວິດກໍຊິມາເຮັດຢູ່ນີ້ ເຮັດຫ້າງຢູ່ນີ້ ເຮັດບ່ອນຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງຢູ່ນີ້. ໂອ້ຍ ມັນສູງ.
ไฟเขียวแล้วไปได้ ค่อยไปค่อยไป มันสูง ไปเบิ่งไป ตามถนนสุขุมวิทเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ ฝนตกยิบแยบยิบแยบ
บ่เจ็บเด้ แล้วคันออกไปนอกมา บ้านมันเกิด
ไปเบิ่งไป ทางสูง บ่ต้องใจฮ้อน ใจเย็นๆ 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 ปานน้ำลวกไก่หั่นแหละ เด้ 46 ดีเซล อันนั้นหั่นน่ะ ลาบี้ 7 ธรรมดา 34 94 ลงราคาแล้ว น้ำมันน่ะ ลงหน่อยเดียว <laughs> ลงพอให้อันน่ะ ชาวบ้านดีใจหน่อยหนึ่ง <laughs> สตางค์ 2 สตางค์ เมื่อวานนี้ 45.05 เนาะ มื้อนี้ 49.6 แสดงว่าหลุดอยู่ประมาณอันนั้น 9 5 ใส่ 4 เป็น 9 9 สตางค์ <laughs> โอ้ 9 สตางค์ คิดเอาหั่นเลยท่านผู้ชม 9 สตางค์นะ นี่ป้ายเหลือง กรุงเทพมหานคร เฮาก็ป้ายเหลือง แท็กซี่เด้ ป้ายเหลืองไทยเนี่ย ป้ายเหลืองลาวแล้วรถส่วนตัว เบิ่งไปเบิ่งไป ท่านผู้ชม ติดอีกแล้ว หาก็อยู่ถนนสุขุมวิท สิไปฮอดอัน
ต้องเผื่อไว้ 2 ชั่วโมง
สิไปฮอดอโศกนี่นะ แม่นละ ฮอบพงแล้วก็อโศกบ่
มันบ่คือสมัยก่อนโค หลังโค ก่อนโควิด ตอนโควิด
อดใจเอา อดใจเอา ใจเย็นๆ
ประมาณช่วงนั้นเนาะ
ปานน้ำลวกไก่ เพิ่นว่าหั่นนะ
ประมาณช่วงโควิด
หลังโควิดแล้วรถติด
นี่ล่ะกรุงเทพมหานครในช่วงที่เปิดประเทศ นักท่องเที่ยวเข้ามาซุยไซซุยไซในเดือนสิงหาคมนี่แหละ หากว่าเริ่มต้นเดือนสิงหาคมกับอะญะอะไรเห็นบ่ท่านผู้ชมเดี๋ยวว่านางนี่เราถ่ายเอาป้ายรถลาว <laughs> ขี่แท็กซี่ถ่ายเอาป้ายลาวเลย
เดี๋ยวรถลาวก็มาคือกัน ก็มาไม่ไผก็บ่ได้ห้าม <laughs> สิขับเด้อ
ก็สิคนลาวหั้นแหละ
เพิ่นก็บ่ได้ว่าใดเพิ่นว่าเขมรเนี่ย <laughs> รถเขมรดีแล้วว่ารถเขมรยังไม่ทีมเขมรหมดลาวบ่รู้จักจักแต่เขมร
ติดป้ายข้างหลังมันอ่านภาษา
เขาบ่สนนะเขาบ่อ่านอีกนะเขาก็นี่เอาค่อยไปค่อยไปท่านผู้ชมไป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 ค่อยปีนค่อยไปค่อยเดินเบิ่งขี่รถชมสวนเพิ่นว่านี่แหละคันไปซื้อไปเพลินจิตคันเลี้ยวขวาแล้วไปเพชรบุรีคันเลี้ยวซ้ายแล้วไปพระรามที่สี่อันน่ะสิไปทางใดก็ได้ตามใจไปท่านผู้ชม
อีก 200 เมตร เลี้ยวขวาที่แยกอโศกมนตรี เข้าสู่ซอยสุขุมวิท 21 ถนนอโศกมนตรี
ไปก็ได้หักติดแถวนี้แถวครัวก็ติดคือกันไหวเพชรบุรีตัดใหม่โอ้ยยังพิลึกมีสะพานข้ามแล้วก็ยังติด
มันบ่บอกขีดแดง
ขีดแดงดิแดงแดงอยู่นี่แหละเอาอยู่นี่ดิลางเทื่อมันบ่บอกบัดไปฮอดแล้วมันบอกขึ้นแดงขึ้นโลดติเขาก็อยากเบิ่งอยู่ว่ามันแดงตัวใดๆพุ่นพุ่นนะ <laughs> แดงใจวาย
ธรรมดายามมันไปกลางมันนั่น
แดงใจวายถือว่ารถติดตลอดบ่ไปดอกทางนี้นะสิลองไปทางนี้เบิ่งทางเยาวราชนี่ว่าซั่นว่าสิติดก็ติดเนาะติดเฮาก็ยังว่าอย่างขี้ร้ายไปบ่ฮอดก็ให้ไปกินอันนั้นเป็ดปักกิ่งอยู่เยาวราชนั่นก็พอลงไปลงไปท่านผู้ชมค่อยไปค่อยไปเด้อท่านผู้ชมเด้อ รถเทศบาลเขตคลองเตยเห็นบ่เพิ่นก็มาเก็บขี้ยอกขี้เหงื่อ ที่จริงเพิ่นเก็บมาแต่เช้าพู้นแล้วแต่ว่าเทื่อนี้เพิ่นว่าเก็บใหม่เล็มใหม่ตื่มเพราะบางเทื่อมันมีง่าไม้ง่าตอกหั้นนะ ส่วนหลายฝนตกแล้วมีง่าไม้ที่มันตกเพิ่นต้องมาเก็บมาเล็มเอาอีกหั้นนะ เรื่องราวนะจริงเพิ่นเก็บแต่ดึกๆพู้นแล้วชุดหนึ่งแล้วแต่ 4-5 โมงพู้น ที่ว่าก็บ่ได้เทื่อเดียวดอก3รอบพู้นแหละจนฮอด12ฮอด10โมงก็ว่าซั่นต่อไปมื้อนี้มันช้าเด้บ่เข้าใจ หรือว่ามันเป็นภาคส่วนหนึ่งอีกบ่หั้นนะ แต่ปกติเพิ่นเก็บตั้งแต่กี่เก็บตั้งแต่5โมงเช้าเนาะแล้วพวกกวาดหั้นแม่นต้องตื่นแต่4โมงมาปัดมากวาดขี้เหงื่อเข้าใส่กะโหลงกะเลงไว้หมด แล้วก็5โมง รถเก็บขี้เหงื่อ มาเก็บเนาะ5โมงหา8โมงหั้นน่ะเก็บ ชุดหนึ่งคือจะเป็นชุดหนึ่งชุดแรก5โมงหา5โมงเช้าหา8โมง เช้าหั้นน่ะบัดนี้8โมงเช้าหา10โมงหรือว่า12โมงเดี๋ยวนี้12โมง ก็สิแม่นอีกจุหนึ่งนี่แหละ เห็นบ่มาเก็บอยู่ข้างเขาเจ้าหาสีรถสีเหลืองอยู่ ข้างข้าพเจ้าเขาเจ้ายังเห็นแล้วจึงค่อยได้เล่าให้ฟังเนาะ เพิ่นก็ปานนำผู้ใดเก็บขี้เหงื่อนี่ปานนั้นมัน บ่หวาดบ่ไหวขี้เหงื่อน่ะ มันคือบ้านเฮาเด้บ้านเฮาเก็บเทื่อเดียวแล้ว <laughs> เบิดมื้อเลยขี้เหงื่อกองอาญะ นี่รถสีเหลืองยังบ่เห็นเนาะเอ้า อันนี้ สีเหลือง อันนี้แบบรถธรรมดานี่นะ มันมีรถมื้อเช้ามันมีรถแบบนี้ขี้เหงื่อเข้าไปแล้วบ่ให้ตกบ่ให้เหี้ยอันนี้ส่วนหลายเป็นต้นไม้สิเป็นพวกบำรุงต้นไม้ รักษาต้นไม้ ค่อยไปค่อยไปทางโสม ค่อยไฟเขียว
เลี้ยวขวาที่แยกอโศกมนตรีเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 21 ถนนอโศกมนตรี
ค่อยไฟเขียวแล้วก็บ่อยากค่อยปานใดหั้นน่ะ อันนี้อโศกสี่แยกอโศกเด้อถือว่าเป็นสี่แยกที่ว่า
ขับต่อไปอีก 2 กิโลเมตร
ศูนย์การค้าใหญ่คือกันอีกมี ห้าง เทอร์มินอล21เนาะแล้วก็มี โรงแรมเซ็นเตอร์พอยต์แครนเซ็นเตอร์พอยต์เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดต่อระหว่างรถรางไฟฟ้า BTS กับรถไฟใต้ดินรถรางใต้ดินน่ะนะ ลงไปลุ่มอีกเป็นรถใต้ดินไปแบบนั้นนะ ไปใส่ก็ไปแบบนั้นนะ เรื่องราวนะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข 3 เข้าสู่สุขุมวิท 12 อีก 800 เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนถนนสุขุมวิทถนนหมายเลข
ยาวไปยาวไป
3
ท่านผู้ชม ก็มาฮอดสุขุมวิท 10 ก็สิสุดแล้ว ข้าพเจ้าก็สิไปสุดอยู่ຫັ້นแหละ อยู่สุขุมวิท 1 ຫັ້นแหละ <laughs> ก็สิเลี้ยวซ้ายຫັ້นแหละ ບ່ອນເຄີຍໄປ ເພາະວ່າຖະໜົນຕົວນັ້ນມັນໂລ່ງໂຈ່ງໂປ່ງເດ້. ເບິ່ງໄປເບິ່ງໄປ ດຽວ ລົດລາງໄຟຟ້າ ສະຖານີລົດລາງໄຟຟ້ານານາ ຖືວ່າອັນນີ້ກໍຈຸດສຸມໃຫຍ່ ແລະ ສູນກາງການຄ້າການຂາຍລະຫວ່າງປະເທດອີກເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ບໍ່ແມ່ນລະຫວ່າງປະເທດອີກ ບໍ່ແມ່ນຄ້າຂາຍພາຍໃນປະເທດເດ້ ລະຫວ່າງປະເທດແລ້ວນີ້ນະ. ທະນາຄານ UOB ບັກໃຫຍ່ໆ. ຍຸຕິໄວ້ກ່ອນເດີທ່ານຜູ້ຊົມນະ ມັນມົວໄປຫຍັງ.